ถ้าคุณกำลังอยากทำคลิปสั้นนะคะ สไตล์สัตว์พูดได้อวัยวะพูดได้ อุปกรณ์สิ่งของพูดได้ชอบบ่นสัตว์ขี้บ่นผักขี้บ่นอุปกรณ์ขี้บ่นอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วทีเนี้ยพอเราอะทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เวลาเรา gen ใน Grok เสร็จหรือว่าใน เอ ไอ ตัวไหนเสร็จเนี่ยนะคะ เราก็ต้องเอาไปตัดต่อใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ โอกาสในการที่สร้างงานไวมากขึ้นเลยค่ะ กับโปรแกรมนี้เลยนะคะสำหรับโปรแกรมรวมวิดีโอค่ะ ล่าสุดครูเฟิร์นน่ะทำเพลงพื้นหลังนะคะ ให้เราสามารถใส่เพลงได้ด้วยดังนั้นเนี่ยไม่ต้องตัดต่ออีกต่อไปค่ะ เราสามารถเอาที่เราได้มานะคะวิดีโอเนี่ยยัดลงไปให้หมดเลย แล้วก็สามารถใส่เพลงพื้นหลังได้ด้วยนะคะ จากนั้นเราก็จะสามารถรวมวิดีโอออกมาไม่ต้องตัดต่อค่ะ ออกมาเป็นคลิป เอ็ม พี สี่ แล้วก็เอาไปโพสต์ได้เลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูกันนะคะ อันดับแรกนะคะ อันที่เราเนี่ยได้มาจาก Grok นะคะ หรือว่าคลิปที่เรามีค่ะ ให้เราเนี่ยมาเอ่อเรียกว่า rename นะคะ หรือว่าเปลี่ยนชื่อตามลำดับว่าเราอะคลิปนี้นะคะเป็นลำดับที่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบางทีเรามีหลายหลายซีนหลายช็อตใช่ไหมคะ อย่างของครูเฟิร์นก็มีหลายช็อต ดังนั้นเราก็จะต้องจำได้นะคะว่าอันเนี้ยเราจะเรียงเป็นลำดับที่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราจะไม่ตัดต่อค่ะ เราจะใช้โปรแกรมเนี่ยรวมมันเลยนะคะทุกคนอ่าดังนั้นเนี่ยเราก็จะไล่ลำดับนะคะว่าเป็นอ่าเบอร์อะไรเบอร์อะไรนะคะ ตามตามจริงเลย ซึ่งเราอ่ะจะต้องดูนะคะอ่าเราก็จะต้องดูก่อนนะคะว่าเออของเราเนี่ยมันอันไหนก่อนหลังนะคะ เราต้องจำได้นะคะ ที่เรา gen ออกมาเนาะเนี่ยค่ะ เราก็เรียงไปเรื่อยๆแปดแล้วก็สุดท้ายก็คือเก้าคลิปที่เก้ามีทั้งหมดเก้าช็อตนะคะสำหรับเรื่องนี้นะ พอได้เสร็จแล้วแบบนี้ค่ะ เราก็จะมาที่โปรแกรมนะคะ รวมวิดีโอผสมเสียงนะคะอ่ากดจิ้มเพื่อเพิ่มวิดีโอ จากนั้นค่ะเราก็จะไปเลือกนะคะอ่านี่เลยหมดเลยที่เราทั้งหมดเก้าคลิปเก้าช็อตนะคะ จากนั้นเนี่ยตรงนี้นะคะจะมีลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงค่ะ เช่นอันนี้นะคะเป็นต้องมาก่อนนะคะที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะจิ้มทุกคนเห็นอันนี้เลขหนึ่งใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยเราก็จะจิ้มนะคะเนี่ยค่ะเลขหนึ่งมันขึ้นมานี่ละเนี่ยก็คือไล่มันจิ้มมันขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะให้มันไปอยู่บน เพราะว่าเนี่ยค่ะมันเห็นไหมหนึ่งอยู่บนละ อันนี้คือคลิปแรกต่อไปสองค่ะเห็นไหมคะจิ้มหนึ่งทีมันจะขึ้นมาหนึ่งครั้งนะคะณตอนนี้คือให้เราทำแบบนี้ก่อนเห็นไหมค่อยๆไล่ขึ้นไปนะกดลูกศรไล่ขึ้นไปนะคะสองแล้วค่ะแล้วก็สามนะคะกดลูกศรไล่ขึ้นไปแบบนี้นะคะกดขึ้นไปก่อนแบบนี้เนาะอ่ะแล้วก็สี่นะคะนี่ค่ะไล่ลำไล่ตามลำดับนะไล่ขึ้นไปหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะชึบแล้วก็หกนะคะเดี๋ยวเวอร์ชั่นต่อไปครูเฟิร์นจะให้มันอ่านจากเอ่อเรียงลำดับนะคะจะสามารถซอสจากชื่อได้เราก็ไม่ต้องมาทำแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเรากดปุ๊บมันจะเรียงเลยนะคะอ่าทีนี้ให้เราอะเรียงแบบนี้ก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าปุ๊บเลื่อนลงมาข้างล่างเราจะเจอกับเพลงพื้นหลังกรณีคลิปที่เราอะค่ะเอาเอามาแล้วก็ เอ่อมันไม่มีเสียง สมมุติถ้ามันไม่ไม่มีเสียงดนตรีนะคะ มันเงียบเกินไปแล้วรู้สึกมันเงียบเกินไปเนี่ย เราสามารถกดตรงนี้เพื่อไปเลือกเพลงได้ค่ะ โดยตรงนี้เราก็จะไป gen เพลงใน Suno ก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นเพลงประกอบเอ่อการ์ตูนแนวตลกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ Funny Cartoon เงี้ยค่ะ แล้วก็เลือกระดับความดังได้นะคะครูเฟิร์นจะลองเลือกที่เอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ความดังเพลงพื้นหลังอ่ะ สิบเก้า แล้วกัน จากนั้นก็สามารถกดเริ่มรวมวิดีโอได้เลยค่ะ ตรงนี้เราไม่ต้องตัดต่อเลยค่ะ มันง่ายมากค่ะ เหมาะสำหรับคนที่มันเสร็จแล้วอะ มันเสร็จแล้วทุกคนเนี่ยเราก็กดดาวน์โหลดวิดีโอได้เลยค่ะ เห็นไหม คือประหยัดเวลาไปเยอะมากนะคะ บางทีเนี่ยพอโอ้โหเก้าช็อตเนี่ยนะ ใช้เวลานานเลยในการตัด อันนี้คือกดปุ๊บนับหนึ่งไม่ถึงสามเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูกันค่ะ อ่าสักครู่นะคะ สักครู่นะคะ ทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงครูเฟิร์นต้องเปิดตรงนี้ก่อน อ่า เปิด เปิด เปิดเสียงก่อน เพื่อทุกคนจะได้ยินเสียงด้วยนะคะ อ่า เอาใหม่ เดี๋ยวเปิดวิดีโอขึ้นมาใหม่นะคะ ทุกคนจะได้ยินเสียงด้วยเนาะ อ่ะ
มึงสัญญาณชีพมาแล้วเงินเข้าแล้ว
ไหนดูซิ โอ้โห วันนี้เราคือเศรษฐีว่ะเพื่อน
สเต็กไหม หรือโอมากาเสะกระเป๋าใบนั้นต้องมาแล้วนะ
เดี๋ยวนะเอมี่ list นี้มันคุ้นๆว่ะ
ค่าบัตร ค่าหอ ค่างวดรถ ค่าเน็ต ค่าส่วนกลาง หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะกอล์ฟอย่าทำลายวิมานฉัน ซิว
หมดแล้วว่ะ เหลือเงินทอนซื้อมาม่าสองซอง
สติหลุดเลยแก นี่เงินเดือนหรือเงินทอน ถามจริง ใครเป็นแบบนี้บ้าง
คอมเมนต์บอกหน่อยว่าเหลือกี่บาท
มึงสัญญาณชีพมาแล้วเงินเข้าแล้ว
โอเค อ่ะ ทุกคน นี่ค่ะ ก็ง่ายๆนะคะ สำหรับ เอ่อ โปรแกรมนะคะ โปรแบน เอ้ย ไม่ใช่โปรแบน <laughs> โปรแกรมรวม รวมวิดีโอค่ะนะคะ V เอ่อ ไม่ใช่ V สี่ Auto Video Mix สักอย่างหนึ่งนะคะ เป็นโปรแกรมของ VPlus พัฒนาเองนะคะ ใครที่เป็นสาย ครีเอเตอร์ นะคะ ตอนนี้เนี่ยไม่ต้องตัดต่อ ตัดต่อไม่เป็นขี้เกียจตัดต่อนะคะ ประหยัดเวลาไปเยอะมากเลยนะคะ ทำให้เราสามารถได้คอนเทนต์นะคะ ไปโพสต์กันอย่างง่ายดายนะคะ เพียงแค่เอาวิดีโอยัดใส่มา เรียงลำดับใส่เพลงเบื้องหลังนะคะ ก็สามารถทำให้เราเนี่ยได้คลิปดีๆ ไปใช้งานกันได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ อยากใช้งานโปรแกรม เอ่อ รวมวิดีโออัตโนมัตินะคะ สามารถทำมิวสิกวิดีโอได้นะ เทำคลิปแบบนี้ก็ได้นะคะ สามารถดัดแปลงใช้ได้หลายอย่างนะคะ ใครสายเพลงเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ทุกคนอ่ะสำหรับใครที่จะสนใจโปรแกรมดีๆเนาะก็มีหลายตัวอยู่นะคะ โปรแกรมตระกูล vMix ค่ะสำหรับสาย YouTube อ่ะก็มีนะคะทุกคน ใครที่สนใจสามารถไปดูได้ที่เว็บไซต์ weplus academy dot com ค่ะ หรือทักหาแอดมินที่ ไลน์ แอท วีพลัส ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
วี พลัส อะคาเดมี่ สถาบันสอนทักษะ เอ ไอ การตลาดออนไลน์ และการสร้างรายได้สมัยใหม่